มาดูพร้อมกัน ผมจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ถ้าคนอื่นดูแล้วขออภัยนะแต่ยังไม่ได้ดูนะ เรื่องจริง ของคนเล่นเกม
สวัสดีครับผมณัฐพลศรีนงนุชชื่อเล่นชื่อเปาอายุ32ปีตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งครับ โดนตีหน้าว่าเป็นเด็กติดเกมก็เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูให้ได้ ว่าเกมก็สร้างอาชีพได้ก็เลย เล่นคาบาวขายของก็เมื่อ8ปีที่แล้วรถมอเตอร์ไซค์ล้ม วันที่ รู้ว่าตัวเองพิการนะครับเคยคิดจะ เอาเชือกผูกราวไว้แล้ว แมวร้องกินข้าวถ้ากูไปแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ย ก็ขอตังค์แม่มาซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งแล้วก็มาเล่นคาบาวที่เปิดใหม่ก็เริ่มทำรายได้เราก็ทิ้งตัวตนของเรา ไว้ข้างหลังจิตเราก็ค่อยๆดีขึ้นยังทำให้เราลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเจอโลกข้างนอกอีกครั้งหนึ่งครับ มีพี่น็อตที่ เข้ามาเล่นเกมแล้วไม่รู้อะไรเลยประมาณ4ปีที่แล้วครับพี่น็อตก็มาสอบถามว่าเล่นยังไงใส่อะไรพอผ่านไปสักอาทิตย์หนึ่งพี่น็อตเริ่ม ซื้อของเป็น 20,000 30,000 40,000 อย่างเงี้ยแกค่อยโอนมาให้ผมมาอีกทีหลัง500 1,000อะไรอย่างเงี้ยตอนที่ผมเล่นอ่ะ มันเป็นโน้ตบุ๊กแล้วก็บอร์ดมันพังพี่น็อตก็ส่งคอมมาให้เพื่อนก็เอาคอมมาให้อย่างเงี้ยครับมันเกินคำว่าเพื่อนหรือว่าอะไรไปแล้วครับมันคือคนในครอบครัวเลยเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะเอาคอมมาให้เราเล่นมาให้เราสร้างรายได้ก่อนที่จะรับใจเขาเราต้องให้เขาก่อนครับแล้วเราถึงจะได้มิตรภาพแบบนี้มา
คือจริงๆเมื่อก่อนเนี้ยผมเล่นคาบาลแล้วผมไม่รู้หรอกว่าเป็นใครนั่นแหละครับเป็นจุดที่ผมกับทางเปาได้เจอกันผมก็เลยถามเขาว่าทำไมเปาเล่นช่วงเวลานี้มารู้ในภายหลังว่าเช้าเขาจะมีคนเอาเขาไปในจุดขายลอตเตอรี่เนาะตอนเย็นๆเขาถึงจะได้กลับมาเล่นเกมผมรู้สึกว่าควรจะซื้อตู้ซื้อนี่จากการที่เขาฟาร์มมาพอมารู้ตอนหลังว่าเขาเป็นคนพิการอะไรอย่างเงี้ยเราก็ความรู้สึกเรามันก็เปลี่ยน
พี่น็อต
ทุกวันนี้ผมกับเปาเล่นกันมาหลายปีนะเปายังไม่รู้เลยว่าหน้าตาผมเป็นยังไงแต่ว่าเราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกันเล่นอยู่ด้วยกัน
ไม่เคยเจอพี่น็อตตัวจริงเลย อยากเจอสักครั้ง อยากขอบคุณทุกเรื่องที่ผ่านมาที่ช่วยสนับสนุน อยากติดต่อแกได้ อยากเห็นหน้าแกสักครั้งหนึ่ง
เฮ้ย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  พาไปจริงเหรอวะ
จริงเหรอเนี่ย ดีใจครับตื้นตัน พูดอะไรไม่ออก <laughs> ได้เจอผู้ใหญ่ที่สนับสนุนแม้เราจะไม่เอ่ยก็มีหยิบยื่นให้ตลอด
จริงๆเกมนี้มีเรื่องให้ผมขอบคุณเยอะ มันทำให้เรา เดินทางไปในที่อื่นๆ หรือพบปะกับเพื่อนที่อยู่ไกลได้
ก็ขอขอบคุณที่ทำให้เจอมิตรภาพที่จริงทำให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งหลังจากพิการก็ว่าได้เลยครับ
ผมอายุพอๆกับ คุณในคลิปนะ ผมมีเพื่อนจากเกมเยอะ หลายๆคนไม่เคยเห็นหน้าด้วยเว้ยผมพูดถึงเซิร์ฟเก่าแล้วกัน ผมอะ เล่นเกมนะครับตอนแรกผมก็มาเล่นคนเดียวไปมาเนี่ยมันทำให้ผมรู้จักจานมงจานเบสไอ้เท่อะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันซึ่งแม่งอยู่กันคนละจังหวัดแล้วเรามารู้กันทีหลังว่าเอ้าเชี่ยจานเบสแม่งอยู่หาดใหญ่ จานมงแม่งอยู่จังหวัดเดียวกับผมเลยจังหวัดตรัง ส่วนเท่นี่อยู่ไกลเลย นะครับ เอ้ยไม่อยู่วันหนึ่งเว้ย เขาบอกว่า เดี๋ยวเขาลงมาผมคิดว่าเขาอำเว้ยเอาจริงนะ เชื่อมันลงมาจริง เชื่อมาจริงแล้วมาบ้านผมแล้ววันนั้นอ่ะเป็นวันที่ผมตีบวก เคออสแหวน เสร็จ4วงเลย ยังอยู่ใน stream อยู่เลยนั่งกินเหล้ากินเบียร์นะฮะแล้วก็นั่งตีบวกกันคือนั่นคือการเจอกันครั้งแรกเราคุยกันแค่ Discord ตลอดผมอยากดูอีคลิปอะ
เล่นมาประมาณ 15 ปีแล้ว ก็วันนั้นไปส่งลูกที่เรียนพิเศษ แล้วก็เห็นร้านเกมก็เลยเดินเข้าไป เห็นตัวละครมันเท่ดี ก็เลยเปิดคอมข้างๆเล่น ก็เล่นไปเล่นมา เอ้ย สนุก จริงๆ ก็เคยแวะไปเล่นเกมอื่นมาบ้างนะ แต่ก็ไม่เคยเห็นเกมไหนสนุกเท่าเกมนี้มาก่อนเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ
ชื่อมนทิชาสิริหิรันค่ะ อายุ 57 ปี ชื่อเล่นชื่อกุ้ง ตัวละครชื่อแม่ไก่ อาชีพปัจจุบันก็เป็นตัวแทนขายประกันค่ะ กิวพี่อ่ะจะบอกว่าไม่ได้คุยกันเฉพาะเรื่องเกมนะ จบใหม่ทำอะไรดีอย่างเงี้ยเหมือนสังคมสังคมหนึ่งนะ สังคมหนึ่งที่แบบมีคนหลากหลายอาชีพอ่ะ ปกติในเกมอ่ะเรา ไม่ได้แบบเฉพาะคนกรุงเทพ มันจะมีคนใต้ มีอีสาน มีเหนือ มีทุกภาค อยากจะเที่ยวรวมกัน แต่ว่าความมันเป็นไปได้ยาก เพราะมันแบบจากต่างจังหวัดเนี้ย เราก็เอาการ์ดเชิญทั้งกิวเลยว่างานแต่งงานลูกสาวนะ ให้มา ป้าที่ไม่เคยออกจากบ้านเลย เราก็จ้างแท็กซี่ไปถึงบ้าน แล้วก็ที่เหลือตั้งใจจะมาแต่ติดโควิด เป็นไข้ยังไม่หายเงี้ย ดุลกับผักกาดอะไรเงี้ยก็ไม่ได้มา แต่ก็น้องที่ชื่อดุลเขาก็ใช้ได้อะบุคลิกเขาจะค่อนข้างใจเย็นใจเย็นกับผู้สูงอายุเข้าไปวิ่งวิ่งวิ่งตามผมอย่าตายก็พอพอเขาลงไปเที่ยวที่ใต้อะเขาแวะไปหาก็ไปเจอตัวเขาก็ถ่ายรูปกันมานี่เป็นไงล่ะเจอตัวแล้วบอก อยู่กันไปแล้วมันเหมือนแบบเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันอะ แล้วพออยู่ในเกมอะมันก็มีความสนุกมันก็เหมือนลืมเรื่องทุกข์ที่เราแบบภาระของเราอะแต่พอเรานั่งลงไปในคอมปุ๊บเราก็เปลี่ยนจากคุณกุ้งกลายเป็นแม่ไก่ เฮ้ย
ออกมา
แม่กุ้งอ่ะเขาเป็นคนดีนะป้าเล่นเกมได้อ่ะเพราะแม่กุ้งเขาช่วยทั้งเข้ากิวแล้วก็เข้าไปดูตัวละครให้ไปลงดันลงวอทุกอย่างเนี่ยแม่กุ้งก็ทำให้ป้าหมดยังไงก็เราก็เล่นกันนานๆจนกว่าจะนั่งเล่นไม่ไหว
อยากฝากถึงแม่นะครับ ก็เงินก็เอามาลงเกมหน่อยนะครับ อย่าเอาไปซื้อ costume เยอะที่รกหมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแม่นะครับ ที่ช่วยดูแลกิวแล้วก็ เป็นที่พึ่งของลูกกิวทุกคนนะครับ ใครขาดเหลืออะไรก็ ไปยืมแม่กุ้งได้นะครับ
ว่าแล้วเมื่อวานทำไมออกอีกห้องไปอยู่ในข้างนอกกัน ใช่คนนี้ชื่อดุลกับป้าจินค่ะ น่ารัก ตอนนี้มันก็ผ่านจากเวลาเดิมมา10 กว่าปีแล้วเนาะจากวันหนึ่งที่ทุกคนเป็นนักเรียนมันน่าจะมีแบบ power ในการที่แบบเข้ามาเล่นได้อะมันสนุกมันดูตื่นเต้นอ่ะมันดูตื่นเต้นเล่นแบบลงดันฆ่ามอนแล้วมันก็บรรยากาศมันก็คึกเขิมดี
เวลาเล่นเกมอ่ะ ผมรู้สึกว่าทุกคนอายุ ใกล้ๆกันนะ นึกออกไหมแบบอ่ะตอนนี้ผม30ใช่ไหมเวลาผมคุยกับคนในกิลด์อ่ะผมจะคิดว่าเขาก็แบบประมาณ30 31 32อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าในมุมมองของผมอ่ะตอนตั้งแต่ผมเล่นเกมตั้งแต่เด็กอ่ะ มันจะมีแต่รุ่นพี่เลยซึ่งรุ่นพี่อ่ะมันไม่ได้ห่างกันแบบแค่แบบ นิดเดียวเข้าใจไหมอย่างน้อยที่สุดคือ5 ปี เออตอนที่ผมเป็นเด็กอ่ะตอนผมเป็นเด็กหัวเกรียนเลยนะ นึกออกไหมตอนผมประมาณป.4 รุ่นพี่กันนู่นไอเหี้ยวัยรุ่นกันแล้ว เออ15 16กันแล้ว นะครับมีแบบคนแก่สุดๆเลยก็ประมาณ20ก็นั่งเล่นอยู่มันเป็น story ที่ดีนะเกมนี้มันหลัก10 ปีบวกเลยนะเว้ยแสดงว่ามันมีเรื่องราวอีกเยอะครับมันมีเรื่องราวอีกเยอะไม่ว่าคือคุณไม่ต้องห่วงครับมันไม่จำเป็นต้องเป็นคาบาว PC เว้ยมันเป็น Cabal Mobile ก็ได้เว้ยที่เราอาจจะเพิ่งรู้จัก Cabal Mobile แค่แบบประมาณตอนนี้ประมาณสัก4 ปี เนาะประมาณสัก4 ปีได้ นะครับถ้าเกิดว่าคุณเล่นมาตั้งแต่ภาคแรก นะครับผม หรือจะเป็นเกมอื่นก็ได้ครับมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคาบาวก็ได้ผมว่าดีผมว่าซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ดีเป็นซีรีส์อย่างหนึ่งที่แบบ บ่งบอกไว้เลยว่าไอ้เหี้ยเล่นเกมแล้วมันทำไม เออ เล่นเกมแล้วมันทำไม เมื่อก่อนทุกคน คงจะได้ยินน่ะหลายๆครั้งนะบอก เออ เล่นเกมแล้วมันไม่ดีนะเว้ย อย่างนั้นอย่างนี้สายตาสั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับแค่สื่อบันเทิงอย่างหนึ่งครับ การเติมเกมเนี่ย มันไม่ต่างกันหรอก กับการที่คุณเอาไปซื้ออย่างอื่น อย่างเช่นบางคนสูบบุหรี่ ก็ซื้อบุหรี่ถูกไหม แต่เราเล่นเกม เราก็เลยเติมเกม ผมว่ามันเรื่องปกติด้วยซ้ำนุ้ย มุมมองผมมองอย่างนี้นะ